กับช่อง Boom Boom TV นะคะ วันนี้จะมาทำอาหารคือโกโก้หนึบนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็มีแค่สองอย่างแค่นี้นะคะ นี่อันนี้คือผง เอ่อโอวัลตินนะคะ อันนี้คือนมนะคะ ที่เหลือ ทุเรศทุลังมากเลยค่ะ ก็มีน้ำเปล่านะคะ นี่ แล้วก็มีภาชนะค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย เดี๋ยวเราจะมาใส่ผงโอวัลตินไปสองช้อนนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะใส่นมไปเลยนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ มีเท่าไหร่ก็ใส่หมดเลย เพราะว่ามันจะหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ คือแบบ เดี๋ยวเราจะมาคลุกให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะ แข็งมากเลยค่ะทุกคน มันจะเป็นแล้วเห็นไหมเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนทำเสร็จกันเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนี่นะคะ อร่อยมากทุกคน ก็หวานพอดีนะคะ ไม่ได้หวานมากเกินไปเนาะ ลองไปทำตามกันได้นะคะนี่ โอเคนะคะ ก็ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ